สวัสดีครับมาพบกับเอี่ยมสุขแลนด์กันอีกแล้วนะครับผมบอสเอี่ยมสุขนะครับวันนี้พามาดูที่ดินสวยๆนะครับที่สุพรรณนะครับ1 ไร่ 280,000แปลงนี้มีคนถามกันเยอะมากๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศรอบๆแปลงนะครับแปลงนี้นี่พิเศษมากๆเพราะว่ามีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครนะครับที่สุพรรณหนองหญ้าไซนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับนี่นะครับบรรยากาศโดยรอบแปลงนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ถาวรนะครับ ก็คือเป็นแปลงที่ติดธงแดงนะครับแปลงนี้เนี่ยเราขยายไฟให้นะครับผม ตรงนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับหน้าแปลงเดี๋ยวเราจะมีการลงหินคลุกให้นะครับ แปลงนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือหมุดครบเลยนะครับทั้ง4มุมเดี๋ยวลองมาดูหมุดหน้าแปลงกัน นี่ครับ ที่หลักเขตต้นแรกนะครับ ลักษณะแปลงเป็นที่นานะครับที่เป็นที่นาที่ไม่ต่ำเลยนะครับ ปกติราคานี้ 280,000 ถ้าเป็นที่อื่นนี่ไม่ได้รู้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหมุดกันอีกจุดหนึ่งนะครับนี่นะครับหมุดบริเวณหน้าแปลงนะครับ เดี๋ยวไปดูท่อประปา นี่นะครับ เขาต่อขยายได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูในแปลงกันก่อนนะครับ นี่ลักษณะโดยรวมของแปลงเลยนะครับ นี่ครับ เป็นที่สูงไม่ต่ำนะฮะ โอ้มีน้ำมีไฟพร้อมแค่ 280,000 เท่านั้น1 ไร่นะครับ1 ไร่ 280,000 นะฮะ คุ้มจริงๆครับแปลงนี้คนถามกันมาเยอะมากๆนะครับผมจะให้สิทธิ์คนที่มาดูแล้วก็มาจองกับเราก่อนครับด่วนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดู หมุดบริเวณท้ายแปลงกันนะครับ ไปดูหมุดกันครับ นี่ก็จะเป็นหมุดจุดหนึ่งนะเราติดธงแดงครับ ติดธงแดงไว้ทั้ง4มุมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกมุมหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับแล้วก็มีได้ยินเสียงเพลงจากฝั่งเพื่อนบ้านนะครับผม มีเพื่อนบ้านแน่นอนครับมีอยู่เพื่อนบ้านนี่อยู่ถาวรเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหมุดกันอีกจุดหนึ่งครับตรงมุมนี้นะครับ นี่นะครับ มีหมุดนะครับ ค่อนข้างชัดเจนครับแปลงนี้ ก็มีรั้วโดยรอบนะครับเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าก็เพิ่งมาประเมินไปนะครับแล้วก็เราจะขยายไฟให้ฟรีนะครับแปลงนี้เนี่ยพิเศษกว่าแปลงก่อนนะครับ ใกล้ถนนคอนกรีตมากครับในอนาคตเนี่ยถนนคอนกรีตนี่จะผ่านถนนทางด้านหน้าที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูถนนคอนกรีตกันนะครับ สามารถเข้าออกได้2ทางนะครับทางวัดมาพยอมก็ได้นะครับหรือทางถนนลาดยางเลียบคลองที่เป็นป้ายทางเข้าบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่3นะครับใกล้อำเภอมากๆครับแปลงนี้แค่ไม่ถึง10 นาทีนะครับเพื่อนบ้านรายล้อมนะครับนี่ก็จะสังเกตเห็นแนวประปาหมู่บ้านนะครับอันนี้ก็คือที่ดินนะครับอยู่ทางขวามือตรงธงแดงนะครับเดี๋ยวเราจะมีการลงถนนหินคลุกให้นะครับอันนี้จากบริเวณที่ดินออกมานะครับถึงทางด้านถนนนะครับตรงนี้ผมยืนอยู่ตรงถนนนะครับเดี๋ยวไปดูถนนคอนกรีตกันนะครับใกล้มากนะครับแค่160 เมตรเท่านั้นเอง ในอนาคตถนนเส้นนี้ก็จะกลายเป็นถนนคอนกรีตด้วยนะครับข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับใกล้มากๆเลยครับประมาณ 160 เมตรนะครับนี่ครับถึงแล้วครับข้างหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแปลงนี้นะ1ไร่280,000นะครับที่ตำบลหนองราชวัตรอำเภอหนองหญ้าไซนะฮะมีน้ำมีไฟ แปลงนี้พิเศษใกล้คอนกรีตแค่ 160 เมตรนะครับแถมล้อมรั้วให้อีกต่างหากราคา 280,000 เท่านั้นนะครับถ้าหากว่าสนใจติดต่อนะครับผมคุณบอสเจ้าของขายเองนะครับ 089-262-2822 นะครับ 0988247490 นะครับ